สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักแฟนเพจนะครับ ก็วันนี้มาพบกับผมนะครับช่างตั้มนะครับที่จังหวัดนนทบุรีนะครับ อำเภอบางบัวทองนะครับ อันนี้หมู่บ้านพฤกษา นะครับพฤกษา ราชพฤกษ์พระรามห้านะครับผม เคสนี้ก็เป็นเคสของบ้านลูกค้านะครับผมนะครับเคสนี้ก็ลูกค้าก็เป็นลูกค้ามาจากนะครับ ช่องทาง YouTube นะฮะ เป็นบ้านของพี่เอกนะครับพี่เอกทนายความนะครับ ก็เมื่อก่อนนะครับ <coughs> ลูกค้าใช้เป็นงานประตูเหล็กนะฮะซึ่งงานประตูเหล็กที่โครงการเขาแถมกับตัวบ้านมาให้นะครับ ก็มันเป็นค่อนข้างต่ำนะครับประมาณประตูเหล็กของลูกค้ามันเตี้ยนะครับ ก็แบบเนี้ยเดี๋ยวตากล้องเชิญเชิญดูของ นะเนี่ยมันเตี้ยแบบนี้นะครับ แล้วก็ช่องค่อนข้างห่างนะครับ หมาแมวมุดเข้าวิ่งเล่นเดินสวนสนามกันเลยนะครับ ลูกค้าก็ชอบแบบไม่อยากให้หมาเหมือเข้าไปขี้ไปฉี่ในบ้านนะครับ ก็เลย <coughs> มาเปลี่ยนประตูแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าเรื่องของเราเลยดีกว่านะครับ ลูกค้าก็ <coughs> เข้าไปดูผลงานของผมนะครับ ทางช่องทาง YouTube นะฮะก็มีแบบมีสีมีสันมีสไตล์ เยอะแยะมากนะครับ ผมเป็นร้อยๆ อี พี เลยทีเดียวนะครับ วันนี้ก็ลูกค้าก็เลยอยากเออมาปรึกษาหารือกันว่าเอออยากทำประตูแบบไหนให้ช่างตั้มออกแบบให้หน่อยว่าอยากจะให้บิดชิดนะแบบ private นะครับ ส่วนตัวนิดนึงนะเวลานั่งจิบเบียร์ในบ้านหรือออกกำลังกายในบ้านนะครับ ไม่อยากให้คนภายนอกมองเห็นนะฮะผมก็เลยนะครับจัดเจ้าประตูตัวนี้เลยนำเสนอให้ลูกค้าเลยนะครับ ตัวนี้เรียกชื่อลายว่าลาย ตั้งหกนอนสี่เราเข้าเรื่องกันเลยนะครับผมนะครับชี้แจงกันเลย ก็ประตูไซส์นี้นะครับเป็นประตูไซส์ big นะฮะ oversize นะฮะ oversize นะครับนะฮะเป็นประตูฟังดีๆนะครับผมนะบางที เอฟ ซี ลูกค้ายังสงอ่ายังสงสงสัยอยู่ว่าเห็นหน้าตาแบบนี้สวยสดงดงามหรูหราดูดีทันสมัยสไตล์ modern นะครับ ว่าช่างตั้มเนี่ยได้เนรมิตอะไร แล้วก็ทำวิธีไหนให้งานมันออกมาสวยสดงดงามขนาดนี้นะครับ ก็ก่อนอื่นนะผมจะไปแนะนำเลยนะครับ กรอบโครงสร้างนะครับ ตัวนี้ผมเลือกใช้เป็นสแตนเลสเกรดสามศูนย์สี่นะครับหนึ่งข้อดีของงานสแตนเลสเนี่ยเกรดสามศูนย์สี่เนี่ยก็คือว่า มันจะไม่เป็นสนิมอยู่แล้วนะครับผมนะงานสแตนเลสคืองานไม่เป็นสนิมเป็นงานสำหรับภายนอกนะครับ แต่ตอนนี้ลูกค้าเนี่ยหลังๆเนี่ยชอบไม่ชอบให้สแตนเลสมันสะท้อนตานะมันแสบหูแสบตานะครับ ก็เลย ผมก็ใช้วิธีการออกแบบนะครับ ให้เป็น อ่าทาอ่าเป็นโซนแบบวินเทจหรือสไตล์ modern ก็เอาสแตนเลสเนี่ยไป อบสีนะครับฟังดีๆนะครับเป็นสแตนเลสอบสีนะครับไม่ใช่พ่น และก็ไม่ใช่สีทานะครับไม่ใช่ใช้ลูกกลิ้งมาทาแล้วก็เอาสีมาป้าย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 ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้เป็นสีอบโรงงาน powder coat นะครับ powder coat นะครับล้อและรางมือจงมือจับ อุปกรณ์เสากันล้มนะฮะทุกอย่างเป็นงานสแตนเลสเกรดสามศูนย์สี่ทั้งหมดนะครับนะฮะฟังค่อยๆชมคลิปฟังไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ฟังข้อมูลให้ดีนะครับแล้วก็จะได้หายข้อสงสัย แล้วก็จะได้หายหายข้อดราม่ากันนะครับโอเคส่วนไอ้ตัวริ้วๆเนี่ยลูกตั้งเนี่ยเขาเรียกลูกตั้งเส้นซอยนะฮะเส้นซอยนะครับตั้งหกนอนสามตั้งหกนอนสาม ตัวนี้เป็นวัสดุอลูมิเนียม นะครับเป็นวัสดุอลูมิเนียม นะครับคำว่าผสมกัน ผสมกันก็คือว่าไม่ได้เอามาผสมกันเหมือนอ่าเวลาเรา กินก๋วยเตี๋ยวนะครับเราเอาน้ำตาล น้ำปลาพริกมาใส่ในถ้วยเดียวกันแล้วเราคนคนคนแบบนั้นไม่ใช่ คนละอารมณ์กันผสมผสมในหน้าที่นี้ก็หมายความว่า อ่า pattern ของงานจะอยู่ในบานเดียวกันนะครับไม่ใช่เอาเนื้อสแตนเลสกับเนื้ออลูมิเนียมมาผสมกันแล้วคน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 แบบนั้นไม่ใช่นะครับผมอ่าโอเคเดี๋ยวผมไปไปชี้แจงให้ดูเลยว่าอันไหนคือสแตนเลสอันไหนคืออลูมิเนียมนะครับต่อไปนะครับต่อไปคือเคสนี้นะครับลูกค้าก็ อ่ามีเนื้อที่ด้านหลังนะครับกำแพงนะครับกำแพงด้านหลังซ้ายมือผมนะครับตัวนี้ อ่ามีพื้นที่เก็บจำกัดค่อนข้างน้อยก็เลยให้มาออกออกแบบดีไซน์นะครับดีไซน์ที่ว่าเอออยากจอดรถสักสองคันทำยังไงที่ว่าไม่ให้เกะกะหูเกะกะตาเวลาเราถอยรถเข้าบ้านนะครับนะผมก็เลยออกแบบให้ลูกค้าเป็นอ่าประตูชนิดนี้เขาเรียกว่าประตูสแตนเลสบานเลื่อน สองรางนะครับสองรางนะครับสำหรับเนื้อที่จำกัดนะฮะเนื้อที่จำกัดจริงๆนะผมก็จะแนะนำให้ลูกค้าแต่ถ้าเนื้อที่ของลูกค้ามีพันฝาไร่ผมก็เอาเลยครับจัดเต็มเลยบานเดียวไม่ต้องมาแบ่งสองให้งานมันยุ่งยากแล้วก็ลำบากทางร้านเรานะครับผมก็ไม่ว่าจะเป็นหลอกสองรางสามราง นะฮะสี่ห้ารางที่ร้านเรารับทำได้ทั้งหมดจบทั้งหมดเพราะเราคือมืออาชีพเราคือต้นฉบับนะครับโอเคก็เดี๋ยวเราไปชมความนิ่มนวลของอ่ารีโมทออโต้กันนะครับผม อ่านี่นะครับไหลลื่นแล้วไวมากนะครับผมนะครับ นะครับสวยๆเลยนะครับตัวนี้สวยๆเลยนะครับแต่ถ้าเราพอใจ เราก็กดหยุดนะครับเราอยากเอารถเข้าช่องนี้เราก็ ถอยหลังเข้าไปเลยแต่ถ้ามีงานมีการมีงานบุญนะครับก็มุฟ นะครับ มูฟเข้าทั้งหมดเลย นะครับ ใช้ง่ายนะครับถ้าใช้ถูกวิธีแล้วก็เข้าใจในวิธีการใช้นะครับเดี๋ยวเรามาชมชี้แจงวัสดุ ข้างในกันนะครับ นะฮะตัวนี้ก็ก่อนอื่นก็ขอแนะนำตัวนี้ก่อนเลยนะครับ นะฮะตัวนี้ตัวนี้ไม่ได้ตั้งไว้เพื่อสวยงามหรือตั้งไว้แค่เท่ๆนะครับผมตัวนี้เขาเรียกว่าเสารับเสารับประตูก็มีหน้าที่ทำการ รับประตูที่กำลังในขณะที่ทำหน้าที่สำหรับเวลาเราเปิดประตูเข้ามานะครับผมอ่านี่อ่านะครับ นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะอยู่ในบ้านก่อนนะครับผม นะฮะตอนนี้ก็ ประตูกำลังเลื้อยเลื้อยเข้าเสานะครับผม ปั๊บเข้าไปนะครับตัวนี้ก็ ขณะนี้ประตูเข้าเสาแล้วนะครับตัวนี้ก็ตัวนี้ตัวนี้ก็เป็นประตูสำหรับ service นะฮะสำหรับเอาขยงขยะนะฮะแม่มงแม่บ้านออกมาทิ้งขยะหรือมารับวัสดุอาหงอาหารต่างๆก็เข้าออกช่องช่องนี้ได้โดยที่ว่าเราไม่ต้องไปใช้ auto รีโมทอัตโนมัติหรือสำหรับเวลาไฟฟ้าดับมาทำการเข้าช่องนี้แล้วก็มา manual ที่ตัวเครื่องด้านในนะครับผม นะฮะตัวนี้ก็ พื้นของลูกค้าเป็นพื้น slope นะฮะเราไม่สามารถที่จะทำเปิดเข้าในได้เพราะว่าเวลาเปิดไปแล้วมันจะเปิดไม่สุดนะฮะก็เปิดออกนอกแต่ถ้าเปิดออกนอกงานก็สวยดีนะครับผม นะครับก็นะโอเคเดี๋ยวเรามาชี้แจงตัวนี้เลยนะครับนี่ กรอบโครงสร้างตัวนี้นะครับเขาเรียกว่าสแตนเลส สามศูนย์สี่ นะครับตัวนี้ไม่เป็นสนิมแน่นอนนะครับตัวนี้เรารับประกันพันปีรับประกันตลอดอายุเจ้าของบ้านเลยนะครับผมนะฮะ แล้วก็ตัวนี้เป็นเส้นซอยครับตัวนี้มีที่ เอฟ ซี ถามถามถามมาว่าเห็น ประตูสวยแต่ไม่เข้าใจว่าคำว่าผสมคืออะไรนะครับผสมก็หมายความว่ากรอบโครงสร้างตัวนี้ทั้งหมดเลยสี่เหลี่ยมตัวนี้มือจับตัวนี้เรียกมือจับสายยูหูช้างตัวนี้เขาเรียกว่าสแตนเลสนะครับผมนะฮะสำหรับท่านผู้ชมหรือ เอฟ ซี ที่ได้ คอมเมนต์มาถามในในในเพจนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมมาชี้แจงเลยแล้วก็เดี๋ยวไปชมคลิปกันนะฮะเดี๋ยวรอตัดต่อครับตัวนี้ก็เป็นสแตนเลสทั้งหมดเลยนะครับผมเนี่ยล้อและรางก็เป็นสแตนเลสเกรดสามศูนย์สี่เคสนี้จัดเต็มจัดหนักให้เลยนะครับ เราใส่เป็นล้อคู่นะครับสามนิ้วทั้งหมดสองชุดสี่ลูกนะครับจัดเต็มนะครับตัวนี้บอกได้เลยคำเดียวสุด เขาโค้งเขาควายมือปรุงมือเปิดก็สามศูนย์สี่โซเล็กนะครับตามสไตล์น้องสาวสแตนเลสนนทบุรี นะครับตัวนี้เขาเรียกเส้นซอยนี่อ่า เอฟ ซี ฟังเสียงนะครับตอนนี้มันจะดังแน่นสแตนเลสมันจะดังปังปังปังเลยแต่ถ้าอลูมิเนียมมันจะเบานิดนึงเพราะอลูมิเนียมเนี่ยเขาออกแบบมาเพื่อให้ได้ดีไซน์แล้วก็เบานะครับนี่ เสียงของอลูกับเสียงสแตนเลสผิดกัน นะครับเนี่ย เหมือนเราเคาะทุเรียนอะ ทุเรียนอ่อนทุเรียนแก่เราเคาะดูเรารู้นะครับนะฮะนี่ สวยเลยนะครับเป็นไงนะครับตัวนี้ก็ไอ้คำว่าตั้งหกก็ pattern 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 เขาจะตั้งหก อ่าตั้งหก นอนสาม ช่องไฟลูกนี้อ่าช่องไฟหลังนี้ลูกค้าต้องการเป็นความส่วนตัวนิดนึงประตูที่ทึบจ๋าเลยทีเดียวนะครับผมนะฮะสำหรับลูกค้าที่ต้องการส่วนตัวผมก็จะแนะนำแบบนี้นะครับผมนะครับ ต่อมาต่อมาตัวนี้เขาเรียกว่าบานพับนะบูทนะที่ร้านเราจะใช้บูทกึ่ง กึ่งก็คือเป็นบูทตันนะครับเราจะไม่ใช้บานพับประตูหน้าต่างนะเพราะว่า มันมีโอกาสฉีกขาดง่ายนะครับผมนะฮะเราจะใส่ใจทุกรายละเอียดทุกขั้นตอนในการทำแล้วก็วัสดุตัวไหนที่ช่างตั้มคิดว่าดี ช่างตั้มจับยัดใส่ให้หมดนะครับทำเหมือนบ้านลูกค้าเป็นบ้านเรานะงานก็จะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้นะครับผมนะครับก็จะใส่ให้ทั้งสองชิ้นนะก็มีชิ้นบนและชิ้นล่างนะครับ ต่อมา ตัวนี้เขาเรียกว่าประคองกันล้มนะฮะ safety นะตัวนี้มีมีหน้าที่ทำงานคอยประคับประคองไม่ให้ประตูเวลามีอุบัติเหตุพลิกคว่ำลงมาทับรถทับลาทับเด็กเล็กผู้เดินอาศัยอยู่แถวๆนี้ที่ใช้พื้นที่อยู่แถวนี้ตัวนี้ safety หัวใจหลักของงานประตูเลยทีเดียวแต่อาจจะมองว่าเกะกะเก้งก้างแต่ตัวนี้ผมบอกได้เลยคำเดียวมีแล้วอุ่นใจนะครับที่อื่นยังไงไม่รู้นะแต่น้องสาวสแตนเลสต้องมีเพื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะลูกค้าก็จะได้อุ่นใจนะครับผมนะฮะตัวนี้ก็ กันหมากันแมวกัน สัตว์ประลงสัตว์ประหลาดกันน้องหนูออกไปเที่ยวกันจะกันอะไรก็กันเข้ามานะตัวนี้เราใส่ให้ครบอยู่แล้วนะครับผมนะฮะกันแม่บงแม่บ้านออกไปเที่ยวก็ออกไม่ได้อยู่ละตัวนี้เราใส่ครบนะครับผมครบจบทุกอย่างนะครับโอเคโอเค นะครับก็สุดท้ายนี้นะครับสำหรับลูกค้า เอฟ ซี หรือพี่ๆเพื่อนๆนะครับนะฮะลูกค้าทุกท่านที่กำลังมองหาร้านประตูสแตนเลสนะฮะประตูสแตนเลสมืออาชีพอยู่ในณชั่วโมงนี้นะครับ ที่กำลังจะตัดสินใจจดจดจดจ่อจ้องจ้องให้รีบกำเงินเข้ามาได้เลยก่อนโปรโมชั่นสิ้นเดือนนี้จะหมดนะครับผมนะครับนะฮะก็สนใจงานแบบนี้ก็ยกหูมาได้ได้เลยที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก สอง สี่ สอง เลี้ยวเข้ามากำเงินเข้ามาที่ร้านน้องสาวสแตนเลสนนทบุรีนะครับมีงบห้าสิบใบเทาหกสิบใบเทาแปดสิบใบเทาบอกช่างตั้มช่างตั้มจัดให้ทุกงบทุกราคาทุกแบบทุกสไตล์ นะฮะเงินของลูกค้ามาจัดจ้างจัดซื้อกับทางร้านเราไม่มีการคำว่าศูนย์เปล่าแน่นอนนะฮะให้ร้านต้นฉบับ นะฮะตัวจริงเข้าไปบริการนะครับผมนะฮะก็ถ้าอยากได้แบบนี้ก็มีทุกสีทุกสันเลยจะเป็นสีเทาซาฮาราสีดำซาฮาราแต่ลูกค้าหลังนี้ขอเป็นสีใหม่ล่าสุด สองพันยี่สิบห้า เลย ตัวนี้บอกได้เลยคำเดียว ในนนทบุรีมีสองหลังนะผมกล้าพูดได้เลยนนทบุรีมีสองหลังมีบ้านทนายแล้วก็บ้านผมสองหลัง นะครับเพราะว่าผมจะทำให้บ้านหลังนี้ไม่เหมือนใครก็ให้ผมมาตกแต่งก็เข้าไปคุยกันในบ้านนะครับว่าเออ ปัดบ้านแบบนี้ทำประตูแบบไหนแล้วตัดสีอะไรที่จะให้เหมาะสมกับตัวบ้านนะครับผมก็ไปนั่งเอาสีเอาอุปกรณ์มาทาบให้แกข้างในแกก็ ผลสุดท้ายก็ลงเอยด้วยน้ำตาลซาฮาราเมสไซนะครับตัวนี้ นะครับไปหาดูได้เลยนะครับของผมมันตอนนี้มันไปอยู่ที่สองร้อยกว่า อี พี แล้วโอเควันนี้ก็ผมก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับก็ขอฝากนะครับร้านเล็กๆนะครับเอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ เอฟ ซี ลูกค้าพี่ๆเพื่อนๆแฟนเพจแฟนเพลงทุกท่านที่ชมคลิปแล้วก็มาใช้บริการทางร้านผมนะครับเราก็จะคงรักษาคุณภาพแบบนี้ตลอดไปนะครับเรา ทำทุกอย่างนะครับให้งานมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่สุดจนที่ว่าทีมงานผมและ ตัวผมและทีมงานผมจะทำให้ลูกค้าเต็มที่นะครับก็ขอฝากผลงานประตูสวยๆเอาไว้ให้เป็นทางเลือก กับเจ้าของบ้านที่กำลังมองหาร้านประตูสแตนเลสมืออาชีพร้านประตูสแตนเลสราคาถูกร้านประตูสแตนเลสใกล้ฉันก็ยกหูมาหาตั้มได้เลยผมก็ไม่ได้รับงานเฉพาะบ้านหลังใหญ่โตมโหฬารนะครับบ้านหลังเล็กๆนะครับชุดมินิแบบนี้ก็รับนะครับผมไม่ต้องไม่ไปไปชมคลิปแล้วเห็นผมรับแต่งานใหญ่ๆไม่ใช่นะครับงานเล็กๆงานหลักหมื่นหลักพันผมรับหมดนะครับผมไม่เลือกงานอยู่แล้วก็อยู่ที่ลูกค้าศรัทธา ให้กำเงินเข้ามาแล้วก็เลี้ยวเข้ามาที่ร้านผมนะครับสำหรับวันนี้ ผมน้องๆและทีมงานขอตัวจากลาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม นะครับขอบคุณครับที่รับชมสวัสดีครับ โอเคนะครับก็เดี๋ยวนะครับก็เดี๋ยวพอดี เจ้าของบ้านทนายความอยู่พอดีเลยนะครับก็เดี๋ยวผมขออนุญาตท่านละก็เดี๋ยวไปชมนะครับอ่ารีวิวจากท่านนะครับที่ว่ามาเมตตาทางร้านผมแล้วก็ท่านเจอผมมาจากตรงไหนนะครับร้านเยอะแยะมากมายเลยนะครับในกรุงเทพมีไม่ต่ำกว่าพันฝาร้านนะครับแต่สรุปจบมาที่ร้านน้องสาวสแตนเลสได้ไงไม่รู้ผมก็ถือว่าเป็นลูกฟุกของทางร้านผมแล้วกันนะครับที่ได้เจอท่านนะครับเดี๋ยวเราไปไปไปหาท่านเลย ครับ ก็ก่อนอื่นก็สวัสดีครับท่าน อันนี้เป็นลูกค้าของผมเองนะครับเป็นพี่เอกนะครับผมแกเป็นทนายความเนาะผมก็ขอแนะนำนิดนึงก็เดี๋ยว
เชิญนะครับเชิญนะ
อ่า ขอ ขอความคิดเห็นของอ่าพี่หน่อยครับว่าทำไมร้านเยอะแยะมากมายไก่กองเลยครับ
คืออย่างนี้คือ
มาเจอผมยังไงไม่รู้ผมก็เป็นลูกฟุกของทางร้านเราที่เข้ามาดูแลพี่เนาะครับผม
ก็เบื้องต้นข้างบ้านเขาทำประตูโรงรถนะ
อ๋อครับพี่
พอดีพี่ก็เห็นตอนแรกก็สอบถามเขาก็เห็นแบบเขาก็สวยดี
ครับผม
นะครับ
ฮะ
เขาก็อ่า ติดต่อให้เบอร์ติดต่อของช่างที่เขาทำประตูนะ
ครับผม
แต่พอดีอ่าเราจะซื้ออะไรสั่งทำอะไรสักอย่างอ่ะเราก็ต้องเลือก
ครับผมอ๋อครับผม
ใช่ไหมครับ พอดีพี่ก็อ่า
ดู
ดูในสื่อโซเชียล
อ๋อครับ
ว่าลอง search ดูประตูโรงรถอะไรพวกนี้นะ
อ่ะฮะ
พอดีของช่างตั้มเนี่ยขึ้นมา
ขึ้นมาอันดับที่หนึ่งเลยใช่ไหม
มันขึ้นมาก่อนเลย
อ๋อขึ้นมาคนแรกเลยของของร้านเลยอ๋อ
อ่าขึ้นมาก่อนเพราะว่าพี่อยู่แถวย่านนทบุรี
โอเคครับผม
ไม่รู้มันเกี่ยวข้องหรือเปล่านะ
ครับผมอ๋อ
พอมันขึ้นมาปุ๊บเนี่ยพี่ก็เริ่มดูรีวิวของเรา
ครับครับ
นะฮะเบื้องต้น
ครับผม
สิ่งแรกที่พี่ต้องการเนี่ยคือพี่ต้องการอ่าต้องการตัวจริง
ตัวจริงเสียงจริง
ต้องการตัวจริงเสียงจริงเพราะว่า
ต้นฉบับอ่าต้องการต้นฉบับนะฮะ
อย่างว่านะพี่ทำงานอาชีพนี้เดี๋ยวนี้มิจฉาชีพแม่งเยอะ
ครับ อ๋อครับผม
ค่อนข้างจะเยอะ
ครับ
ตอนนี้พอพี่มาดูแล้วปุ๊บเนี่ยได้พูดคุยกับเรา
ครับผม
นะครับตอนแรกพี่ดูแบบก่อน
อ่า
เห็นแบบของเราเนี่ยมาหลากหลาย
ครับมันเยอะนะพี่เนาะ
นะครับ มีทั้งขนาดบ้านขนาดใหญ่ขนาดเล็กมีขนาดโรงงานเราเราเห็นพี่เห็นรีวิว
อ๋อเห็นผลงานแล้วเชื่อใจ
นะครับ ก็เลยลองติดต่อประสานดู
ครับผม
แล้วพอได้พูดคุยอ่ะพี่ต้องบอกก่อนว่าโดยสไตล์ของเราเนี่ยนะ
ฮะ
มันดูดุดันไปหน่อย
ดูดันนะ
อ่าเวลาเวลาออกรีวิวอะไรพวกเนี้ย
ใช่ จริงจังจริงจังไปนิดนึงลด
มันจะทำให้รู้สึกว่าถ้าเป็นลูกค้าที่เป็นอ่าอ่าหวานหวานหน่อยผู้หญิงอ่ะเขาอาจจะตกใจกลัวน้ำเสียงเราก็ได้
ลูกค้าบอก กลัว ผู้หญิงอ่าหวานหวานอ่า ครับผมใช่
แต่จริงๆแล้วเดี๋ยวผมการันตีก่อน
ครับ
จากที่ได้พูดคุยกับช่างเนี่ยนะครับ
ครับผม
สไตล์ช่างเขาเป็นแบบนี้
ครับ
นะฮะสไตล์ช่างแบบนี้และที่สำคัญที่สุดก็คือว่าอ่าเรื่องผลงาน
ครับผม ครับ
พี่มีความรู้สึกว่างานของช่างเนี่ยอ่าเราไม่ต้องไปไปตามจี้แก
ครับ
นะครับด้วยมาตรฐานของแกเนี่ย
ครับผม
อันนี้ยืนยันว่าตัวจริง นะครับ จากผลงานที่การันตีเนี่ยงานช่างค่อนข้างที่จะเร็วนะครับผมสั่งช่างไปเนี่ยตามแบบเนี่ยเลือกลายเนี่ยแกก็แนะนำให้เสร็จว่าบ้านเราแบบนี้อะไรเงี้ยเออพี่ลองดูแบบนี้นะ
ครับ ครับ
แล้วก็สีตัวเนี้ยอย่างที่ช่างช่างเขาก็การันตีว่าหลังแรกเนี่ยยังไม่มีเลยสีนี้
ยังไม่มีเลยครับในในนนทบุรี
นะครับเป็นบ้านของช่างเองนะครับหลังแรก
ใช่เป็นบ้านผมเองครับผม
ก็หลังจากที่ฟังเขานะฟังช่างแล้วก็ดูแบบบ้านช่างเนี่ยพี่ก็ถูกใจ
นะ
ก็เลยตัดสินใจช่างใช้เวลาทำประมาณสองอาทิตย์
อ่าตามตามสัญญาเป๊ะแล้วพี่เนาะ
ใช่แต่ข้างๆบ้านอาเนี่ยผมก็ไม่ทราบนะของแกประมาณอยู่ประมาณเดือนนึง
อ่าเห็นไหม อืม
นะครับแล้วก็ดูด้วยดีทรงดีไซน์เนี่ยมาเทียบกันแล้วเนี่ยเออของเรามันดูมีมิติ
เป็นตีกว่า
นะ
นะมันลงตัวกว่า
ดูมิติดูแล้วก็ถ้าเรื่องราคาเนี่ยอ่าพี่เชื่อว่าพี่รู้นะราคาข้างๆว่าไม่หนีกัน
ไม่หนีกัน
แต่ว่าพี่ประทับใจในเรื่องของการบริการ
โอเคครับผมครับผม
นะครับอันนี้คือตัวจริงมาเอง
ตัวจริงมาเอง
แล้วก็เรื่องอ่าเรื่องทรัพย์สินในบ้านนะครับที่ที่เปิดบ้านให้ทางช่างเขามาจัดการ
นะครับ ทีม ครับทีมงานช่าง อ่า ครับผม
ไม่มีปัญหาอ่าเพราะว่าส่วนหนึ่งเราไว้ใจกันนะ
ครับนะ ครับผมครับผม
และช่างก็เป็นคนตรงๆ
ตรงๆลูกน้องผมก็นิสัยดีอัธยาศัยดีทุกคนก็ก็เหมือนผมเลยลูกน้องผมก็คนตรงหมดนะครับลูกค้าก็ไว้ใจนะครับเปิดเปิดบ้านให้ทำเลยโดยที่ว่าไม่ต้องควบคุมงานแต่แค่ไว้ใจต้นฉบับตัวจริงเสียงจริงให้เข้ามาดูแล
และที่ชอบก็คืออย่างหนึ่งคือเรามีอะไรนิดๆหน่อยๆอยากให้ทำให้นู้นนิดทำนี่หน่อยให้มันประตูเรามาดูสวยงามช่างเขาเต็มใจทำให้เรา
นะครับผม ครับ อ่า ใช่ผมเก็บให้หมดนะครับผม
นะครับ คือขอปุ๊บได้เลยนะครับเราไม่ต้องมาอ้อนวอนกันมากบางทีบางอย่างช่างเขาแนะนำให้ด้วยเดี๋ยวผมทำนี้ให้เพิ่มนะตรงนี้ให้เพิ่มนะ
ครับ อิดออดนะพี่นะอ่า ครับ
มันเป็นเขาเรียกเป็นการเอาใจใส่ลูกค้าอันนี้พี่ยินดีด้วย
ครับผมขอบคุณครับพี่
ก็ขอให้เจริญก้าวหน้าในอาชีพนะ
ครับครับผม
แล้วก็สไตล์เราหวานๆลงนิดนึง
ได้เลยครับผม <laughs> ดูดัน
มาเพื่อไปเป้าหมายใหม่ทางสตรีบ้างอะไรเงี้ยแต่ถ้าคนถ้าชอบคนตรงๆผงผางผงผางถ้าไม่ได้ซีเรียสในเรื่องของอ่าความดุดัน
ใช่ดูดันไปนิดนึงอ่า ได้ ดูดั
นะครับของตัวช่างตั้ม
ครับผม
อันนี้อ่าผมก็เชียร์นะครับให้ใช้บริการ
ครับผม ครับ
นะครับก็
ครับผม
ดูจากผลงานไม่ทำให้ผิดหวังเนาะกับลูกค้า
ครับผม ครับพี่
อ่า
ก็ผมผมแล้ววันนี้ก็เป็นตัวแทนของน้องๆแล้วก็เป็นอ่าอ่าเจ้าของร้านน้องสาวสแตนเลสก็ขอขอบคุณนะพี่เอกนะครับที่ให้โอกาสพวกผมนะและทีมงานให้เข้ามาดูแลบ้านนะเพราะว่า
ครับ
เศรษฐกิจแบบนี้ก็เรารู้อยู่ว่าการหาเงินมันยากแล้วก็การแข่งขันสูงนะครับก็ได้พี่เอกเมตตาทางร้านเราเพราะพี่เอกเขาก็ชมมาหมดแล้วนะครับที่
ไม่ได้เมตตาหรอกส่วนหนึ่งอะเมตตาจริง
ครับผม ใช่
แต่ส่วนหนึ่งอะพี่ดูจากผลงาน
ชอบอ๋อดูจากผลงาน
นะดู
ชอบผลงานก็ก็อันนี้คุยกันตรงเลยชอบผลงาน
ดูจากผลงานถ้าผลงานไม่ดีเนี่ยพี่ก็คิดในใจแล้วก็ทางสั่งรื้อ
สวย สั่งลือนะครับผม
นะแต่ช่างตั้มเนี่ยพี่แค่บอกว่ามันมันบิ่นนิดเดียวนะช่างเปลี่ยนให้เลย
ใช่ เปลี่ยนให้เลยนะครับ
อันนี้ก็รู้สึกว่าอ่ามันไม่ต้องพูดอันนี้เราทำด้วยผลงาน
ครับผมครับผม
นะครับไม่ต้องให้เราอ่ามาเหนื่อยใจตรงนี้
ครับผม
จ่ายแล้วจบ
จ่ายแล้วจบนะจ่ายแล้วจบขอบคุณครับสำหรับวันนี้ก็
อ่าโอเคอันนี้
อ่าเป็นอีกหนึ่งผลงานนะเสียงของลูกค้าที่ได้รีวิวนะครับอันนี้ผมก็ไม่ได้มาจัดฉากอะไรนะพี่เนาะ
ก็จู่โจมด้วยดูกางเกง
นะก็จู่โจมเข้ามาเลยก็ไม่ได้โทรเตรียมกันเลยว่าเออมาช่วยรีวิวแต่พี่เขาชอบผลงานว่างานฝีมือจริงทำทำแล้วก็จบจริงใช้งานได้จริงแข็งแรงจริงแล้วก็งานละเอียดเนี้ยบตามที่ได้โฆษณาทาง
<laughs> เพิ่งกลับมา โอเค
YouTube ผ่านสื่ออินเทอร์เน็ตนะครับวันนี้
อืม
ลูกค้าเขาก็ได้เจอ กับประตูบ้านเขาแล้วนะครับ
อีกอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งก็คือทีมงานช่างเนี่ย
ครับผม
ค่อนข้างที่จะพร้อม
พร้อมเห็นไหมครับนะ
นะครับเพราะว่าประตูของพี่แต่เดิมเนี่ย
ฮะ
นะมันเป็นประตูมอเตอร์ใช่ไหมครับ
ใช่ผมครับ
ช่างพอทราบปุ๊บหน้างานมาตรวจดูหน้างานแล้วเนี่ยก็เอาช่างรีโมทมาเลย
อ่า ใช่
นะครับที่คุยกับผม
ครบครบจบ
มีช่างรีโมทมาด้วยนะครับแล้วก็ช่างติดตั้งมาด้วย
ครับ ติดตั้งมาด้วย
ก็แล้วก็ reset พวกระบบอะไรให้เราใหม่หมด
ให้ใหม่เลย
ก็ประตูนิ่มขึ้นนะครับแล้วก็
เนียมขึ้นครับ
ช่างก็แนะนำอะไรให้ดีๆหลายอย่างก็ขอบคุณช่างมาก
ครับผม ครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม
ครับ
ก็โอเคนะครับผมก็อ่าอันนี้เป็นของอ่าของเก่ากับของใหม่ก็เมื่อกี้ผมได้รีวิวให้ เอฟ ซี ไปได้รับชมไปอ่าตั้งแต่ทีแรกแล้วนะครับผมนะฮะก็สนใจงานประตูสวยๆแบบนี้ก็กำเงินมาได้เลยให้ทีมงานร้านน้องสาวสแตนเลสเข้าไปเป็นส่วนร่วมในบ้านกันนะครับผมรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับกับเงินทองของลูกค้านะครับผมได้ของดีนะครับเสียเงินแล้วต้องได้ดีนะครับเป็นสโลแกนของที่ร้านที่น้องสาวสแตนเลสเลยนะครับช้าหน่อยอร่อยแน่ขอบคุณครับสวัสดีครับ